เบอร์สาม
ดูเหมือนดูเหมือนเด็กอนุบาลสามหัดร้องเพลงชาติ
เบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามตัวเต็งตัวเต็งตัวเต็ง
อ่ะตัวเต็งมาแล้ว
ตัวเต็งลุก
เออ
วอร์มเสียงก่อนวอร์มเสียงนี่ว่า
อ่ะเร็ว
ส่ง
ตีให้เพี้ยนเลยดู
ท้ายปีเก่า ส่งท้ายปีสองพัน
แล้ว ดูตีให้เพี้ยนเลยดู
ฉลองปีใหม่อ้าวตีกันสิ
เขาส่งให้หยุดเนี่ยส่งให้พอหยุดเนี่ยส่งหยุดรอดนตรีขึ้นกูไม่ขึ้นก่อน
โอ๊ย
เอาใหม่ใหม่สามสี่
ส่งท้ายปีเก่า ส่งท้ายปีสองพัน
เรามาฉลองปีใหม่
ดีเลยดีเลยอีกแล้วครับพี่
มึงไงช้า
รู้ยังพี่
ไม่มีไม่มีจังหวะในหัวใจในชีวิต
รู้ยังพี่ตกใครมันทำให้ช้า นี่มันจะเรื่องปีใหม่บางครั้งอะไอเราก็มั่วๆนั่นแหละนะ
คือบาง
แต่เราจะมั่วตามมันแล้วล่ะเพราะมัน
เขาจะไม่ได้ตรงไม่ว่าจะทำอะไร
ขึ้นก็ไม่ตรงลงก็ไม่ได้
เออ
ทำนี่ไม่ได้เหมือนกัน
พอสุขสมใจแล้วอะ เราไม่ได้ตรงนี้ปีแห่งความสุขสมใจ
สุขสม สุขสม
ไม่ว่าจะทำอะไร
โอ้ดูขึ้นเนี่ย เปลี่ยนตัวค่ะเปลี่ยนตัวคุ้มครอ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่เอา
เปลี่ยนตัวดีกว่า
เฮ้ยเอาจริงๆส่งมันจะดีกว่าว่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่มีเปลี่ยนตัวไม่เอา
เราเอาไม่ดีเด้
เออ
เอาแก้มือไหมแก้มือ
ดีไปทำไม
เขาบอก
แก้มือ
แต่ว่าอย่าว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นกีตาร์กันก่อนสาม
อ๋ออ๋อจะได้ไม่ตี นะ เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่